สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับวันพีชและสาวกวันพีชทุกท่านนะฮะ พบกับพวกเรา allb Channel และผมเดโม วันพีซทอล์กตอนนี้มีอะไรให้ talk กันบ้าง ไปชมกันเลยฮะ เรื่องแรกครับอย่างที่เคยพูดเอาไว้นะฮะว่าการแพร่กระจายของเชื้อโรคอสูรน้ำแข็งนะครับจะถูกหยุดยั้งโดยหมอสักคนหนึ่งนะฮะซึ่งในตอนนี้เองนะครับเมาโก้ก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือชอปเปอร์อีกหนึ่งแรงนะจากวิธีการที่ จะชะลอการแพร่กระจายเชื้อโรคอสูรน้ำแข็งนี้ชอปเปอร์ได้บอกว่าให้ใช้ไฟนะครับโดยในตอนนี้เองนะเมาโก้ก็อาสามาจุดไฟให้กับทุกคนก็ทำเอาโซโลและบรูคเนี่ยตกอกตกใจเป็นอย่างมากนะครับที่เมาโก้เนี่ยเผาชอปเปอร์ถึงกับกระโดดเข้าไปจู่โจมฟันเมาโก้กันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มารู้ทีหลังว่าไฟของเมาโก้นะฮะช่วยฟื้นฟูนะครับแล้วก็ยับยั้งการแพร่เชื้อโรคอสูรน้ำแข็งในเวลาเดียวกันอีกด้วยเออทำให้เมาโก้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพันธมิตรกลุ่มหมวกฟางอย่างแท้จริงแล้วแถมยังอาสาที่จะพาโซโลบรูคและโรบินนะครับขึ้นไปส่งยังด้านบนเพื่อเป็นทัพเสริมให้กับกลุ่มก้าวปอกดาบแดงอีกด้วยนะฮะ โดยที่ด้านล่างก็มีเดรกนะครับคอยให้การสนับสนุนอยู่ตรงนี้นะฮะในการกำจัดริ้วล้อต่างๆที่จะเข้ามาขัดขวางการทำยาของชอปเปอร์นั่นเอง ครับรวมถึงประเด็นหลักในตอนนี้นะฮะก็คือการเปิดเผยพลังนะครับของเหล่าหกล่องนภา นะที่ว่าแต่ละตัวเนี่ย มีหน้าตาท่าทางนะครับเป็นอย่างไรบ้างหลังจากใช้พลังของผลปีศาจแล้วนะฮะซึ่งในตัวแรกนะก็คือเดรกนั่นเองอย่างที่เราได้รู้กันไปอยู่แล้วนะฮะและตัวที่สองนะครับนั่นก็คือซาสกิที่ปะทะกับแฟรงกี้ ซาสกิเองก็ได้แปลงร่างนะครับเป็นไตรเซราทอป เออซึ่งก็ดูเหมาะสมกับซาสกิดีนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนๆนะครับซาสกิก็เป็นตัวแทงให้เพื่อนตลอด นะเข้าบวกตลอดนะฮะคล้ายๆกับแจ็คแห่งภัยแล้งนั่นแหละไตรเซราทอปก็ดูเหมาะสมนะฮะแล้วก็คล้ายคลึงนะครับกับตอนที่ซาสกิยังไม่แปลงร่างเอามากๆนะเพราะว่าซาสกิเองก็มีเขาบนหัวสองอันนะครับซึ่งคล้ายๆกันอยู่แล้วถัดมาก็คือพลังของแบล็กมาเรียนะครับที่เป็นพลังแมงมุมนะซึ่งไอ้พันแมงมุมเนี่ย ดันชื่อยากอีกนะครับจากที่เราไปค้นหาดูนะฮะแมงมุมพันนี้ก็ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับแมงมุมทารันทูล่าที่เราเห็นในปัจจุบันนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นต้นตระกูลของเหล่าทารันทูล่านั่นแหละนะครับซึ่งอาจารย์โอดะเองก็นับว่ามันเป็นหนึ่งผลโซออนโบราณนะครับก็คือเข้ามาร่วมแก๊งได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องเป็นไดโนเสาร์จูราสสิกปาร์คเหมือนตัวอื่นนะนั่นก็เท่ากับว่าซันจิเองก็ติดกับดักของแบล็กมาเรียนะครับในตอนที่แล้วนั่นเอง แต่ด้วยสถานการณ์นี้นะครับซันจิเองก็ถูกหลายล้อมไปด้วย ศัตรูที่เป็นผู้หญิงนะครับไม่แน่ใจว่าซันจิเนี่ยจะสามารถ ต่อกรอย่างไรได้บ้างนะครับหรือจะมีใครมาช่วยซันจิไว้นะเพราะว่าตัวซันจิเองก็ไม่สามารถทำร้ายผู้หญิงได้นั่นเองนะฮะ ตัวถัดมาครับคือฮูซู นะซึ่ง กินผล แมวเข้าไปนะครับซึ่งเป็นแมวพันธุ์โบราณนั่นก็คือเสือเขี้ยวดาบนะรวมเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์อีกเช่นกันนะฮะก็เป็นไดโนเสาร์พันธุ์โบราณที่อยู่คู่ไดโนเสาร์มานะครับได้กล่าวว่าเคยพบเจอนะครับจินเบมาแล้วอีกด้วยแต่ตัวจินเบเองจำไม่ได้นะฮะถ้าได้เห็นร่างจริงนี่ก็อาจจะจำได้ก็ได้ นะครับคิดว่าอาจจะเคยประมือกับจินเบเมื่อสมัยที่จินเบเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็เป็นได้นะฮะ นั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นพลังของผลปีศาจของเหล่าลูกน้องนะครับของไคโดครบทุกตัวแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ได้มีตัวใหม่อะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้ซึ่งก็ดูเหมาะสมจะเป็นกลุ่มร้อยอสูรมากๆและจากที่เราสังเกตในตอนนี้นะครับเหล่าลูกน้องนะฮะของหกล่องนภาแต่ละตัวนะครับก็จะมีพลังคล้ายคลึงนะฮะหรือจัดอยู่ในโหมดเดียวกับหัวหน้า หกล่องนภาตัวนั้นๆนะครับเช่นในตอนนี้เนี่ยแบล็กมาเรียนะครับก็เป็นผลแมงมุมใช่ไหมฮะส่วนลูกน้องเนี่ยก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงูหรือกิ้งก่ากิ้งกืออะไรก็ไม่รู้เพียบเลยนะฮะก็จะมีธีมที่อยู่ในธีมเดียวกันรวมไปถึงฮูซูอีกด้วยนะครับก็คือคาเฟ่แมวนะลูกน้องก็จะเป็นเหล่าแมวเหล่าเสือต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเฮ้ยแต่ละตัวละครก็ character ชัดเจนโดดเด่นมากๆยอมใจนะฮะยอมใจอาจารย์โอดะในการสร้าง character แต่ละตัวเอามากๆนะครับแม้กระทั่งลูกกระจอกจิ๊บจ้อยเนี่ยที่จะออกมาฉากเดียวเนี่ยก็รังสรรค์ออกมาได้น่ารักเอามากๆเลยทีเดียวนะฮะ และประเด็นสุดท้ายนะครับในตอนนี้ที่เราจะได้เห็นกันก็คือยามาโตะนะครับได้พาโมโมโนสุเกะเข้ามาหลบในห้องเก็บของซึ่งดันมีซากรูปปั้นมังกรอยู่นะครับและยามาโตะก็พูดถึงคนที่ทำให้รูปปั้นมังกรนี้เนี่ยพังลงนั่นก็คือเอสหมัดอัคคีคือเอสเนี่ยมันจะเอ่อคุกคีกับใครอะไรในนี้กี่คนก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่โอทามะแล้วซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วนะครับเอสเนี่ยมาเกาะวาโนคุนินะครับก่อนช่วงสงครามมารินฟอร์ดหรือช่วง time skip สองปีที่แล้วนะครับในตอนนั้นเองไคโดก็ได้เข้ามายึดครองวาโนคุนิไปแล้วและจากเนื้อเรื่องเราจะได้เห็นว่าเอสเนี่ยออกเดินทางคนเดียวบ่อยๆนะครับไปนู่นมานี่บ่อยๆและในจังหวะที่มาวาโนคุนิเนี่ยก็ได้มาก่อเรื่องก่อราวเอาไว้น่าจะหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่ นะแบบโซโล่เลยอะมาโซโล่คนเดียวเลยแล้วก็เป็นแบบวีรบุรุษหน่อยๆแถมยังรอดออกไปได้อีกนะครับเราก็สงสัยกันแล้วว่าเอสนี่มันขนาดไหนวะมันมาทำอะไรอยู่ที่นี่บ้าง นะครับก็หวังว่าตอนหน้าๆเนี่ยเราจะได้เห็น การย้อนอดีตของเอสกันนะครับเพราะว่าเราก็ค่อนข้างคิดถึงเอสในระดับหนึ่งเลยเรายังไม่ได้เห็นอดีตอื่นๆของเอสเลยนะครับ การที่เอสเนี่ยมาบุกโซโล่วาโนะคุนี้ก็น่าจะมันเอาเรื่องอยู่ ช่วยเหลือหลายคนนะฮะแล้วก็พังเกาะปั่นป่วนไคโดก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเนื้อเรื่องย้อนอดีตที่สนุกเอามากๆนะฮะยังไงก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไป สำหรับวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็มีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือถ้าอยากพูดคุยกับเราเพิ่มเติมนะครับเชิญได้ที่เพจ allb Channel และกลุ่ม One Piece Talk Thailand นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า allb สวัสดีครับ